การกลั่นแกล้งให้ร้ายด่าทอข่มขู่ทำให้กลัว ผ่านสื่อออนไลน์ด้วยการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน และแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดกับตัวเราเองและบุคคลในครอบครัวค่ะ และวันนี้เราอยู่กันที่กรมสุขภาพจิตค่ะ เราจะไปพบกับดร.นายแพทย์วรตม์ โชติพิทยสุนนท์โฆษกกรมสุขภาพจิตไปกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับดร.นายแพทย์วรตม์ โชติพิทยสุนนท์หรือว่าคุณหมอแน็ตโฆษกกรมสุขภาพจิต เราจะไปถามคุณหมอกันนะคะว่าเราจะมีวิธีรับมือกับ Cyber Bully ได้ยังไงบ้าง สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณพีทครับ
ค่ะสถานการณ์ Cyber Bully ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ Cyberbullying หรือการกลั่นแกล้งทางออนไลน์ปัจจุบันมันก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยวัยรุ่นเด็กยุคใหม่เนี่ยเราใช้โซเชียลมีเดียกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่เองก็ใช้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนอยู่บนโลกออนไลน์นั่นแปลว่ามันเปิดประตูในการที่จะมีคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่หวังดีต่อเราเนี่ยเข้ามาหวังทำบางอย่างที่ไม่ดีกลั่นแกล้งหรือทำให้เรารู้สึกเสียใจได้สถานการณ์ในวันนี้มากขึ้นแล้วแต่สถานการณ์ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะมากขึ้นได้กว่านี้ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ Cyber Bully กับการกลั่นแกล้งทางโรงเรียนหรือที่ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมีผลแตกต่างกันไหมคะ
ครับ ครับ ครับมีผลแตกต่างกันบ้างในบางจุดครับเราต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าการกลั่นแกล้งยุคสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเจอหน้ากันเราถึงจะกลั่นแกล้งกันได้เนาะมีการตบตีถึงทำร้ายร่างกายหรือว่าการกลั่นแกล้งทางอารมณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การกีดกันไม่ให้คนเข้าไปรู้จักเราหรือว่ากีดกันทางสังคมนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยพอมันมีโลกออนไลน์เนี่ยการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์หรือโลกออนไลน์เนี่ยมันต่างจากการกลั่นแกล้งต่อหน้าคือคุณไม่ต้องไปอยู่ต่อหน้าก็ได้คุณอยู่ที่ไหนก็ได้กลั่นแกล้ง ไม่จำกัดเวลาด้วยคุณสามารถทิ้งข้อความแกล้งเขาตอนกลางคืนแล้วเขาตื่นมาเจอข้อความหรือคุณจะอยู่คนละซีกโลกก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์เนี่ยมันส่งผลกระทบรุนแรงเพราะว่ามันตามหลอกหลอนคุณตลอดเวลากลับมาบ้านก็มีผลกระทบไม่ใช่แค่ที่โรงเรียนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลั่นแกล้งทางโลกไซเบอร์เนี่ยนอกจากการที่มันส่งผลต่อตัวเขาเยอะแล้วหลายครั้งผู้ใหญ่ไม่เข้าใจสมัยฉันไม่เห็นมีแบบนี้เลยแล้วทำไมตอนนี้เธอจะต้องมารู้สึกอะไรกับเรื่องแบบนี้ทำให้การจัดการการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆครับ
แล้ววิธีรับมือระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยค่ะแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องการที่เด็กถูกกลั่นแกล้งทางออนไลน์นะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องดูว่าคนที่มีบทบาทเกี่ยวข้องมันมีหลายส่วนนะครับตั้งแต่เริ่มตัวเด็กเอง
ค่ะเด็ก
คุณครูคนที่ดูแลหรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเด็กเองเนี่ยอย่างแรกคือคุณต้องรู้ก่อนว่าใครเป็นคนทำเราเขาทำเราอย่างไรนะครับแล้วก็เริ่มหาช่องทางที่จะออกไปจากสถานการณ์นั้นการออกไปทำได้หลายอย่างครับเช่นอาจจะบอกเขานะว่าเราไม่ชอบสิ่งนี้หรือถ้าบอกเขาแล้วหรือเรารู้สึกว่ามันไม่มีโอกาสที่จะบอกเขาการเดินออกมาเลยเช่นการปิดจอการออกจาก account ต่างๆนั้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก่อนที่จะออกเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงคืออย่าลืมเก็บหลักฐานนะครับการเก็บหลักฐานเก็บรวบรวมข้อมูลจะทำให้คนที่กลั่นแกล้งเราเนี่ยเขาอาจจะไม่กล้ามากลั่นแกล้งเราอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เพียงพูดแต่ว่าถ้าเธอถูกกลั่นแกล้งออนไลน์เธอก็เลิกเล่นไปสิปิดโซเชียลมีเดียไปสิแบบนี้เด็กเองก็จะรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจ คุณพ่อคุณแม่เริ่มจากความเข้าใจและเข้าไปรับฟังครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรรับฟังว่าเขารู้สึกอย่างไรกับการกลั่นแกล้งครั้งนี้เขาเข้าใจและเขามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรเมื่อคุณพ่อคุณแม่เข้าใจรับฟังแล้วเราอาจจะให้คำแนะนำง่ายๆครับเช่นมีอะไรจะให้คุณพ่อแม่ช่วยไหมเป็นที่ปลอบประโลมหรือว่าจะให้พ่อแม่ช่วยจัดการ
ค่ะ
ดำเนินการทางด้านกฎหมายอย่างไรบ้างแล้วก็เปิดโอกาสเปิดใจให้เขาสามารถมาปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ได้เสมอนะครับส่วนที่โรงเรียนก็แน่นอนว่าถ้าเกิดมีการกลั่นแกล้งที่โรงเรียนคุณครูเองก็อาจจะต้องติดตามด้วยว่าเอ๊ะเขาไปแกล้งกันต่อในโลกออนไลน์หรือเปล่าคุณครูก็จะมีบทบาทในการสอนและให้ความรู้เพื่อหลีกเลี่ยงเด็กที่จะไปกลั่นแกล้งคนอื่นทางออนไลน์แล้วก็ให้เด็กที่ถูกกลั่นแกล้งนั้นสามารถรับมือได้ครับ
ค่ะ คุณหมอคะเราจะมีวิธีสังเกตอาการของคนที่กำลังถูกบูลลี่หรือกลั่นแกล้งอย่างนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ บางครั้งเนี่ยลูกเขาก็ไม่กล้าเล่าให้คุณพ่อแม่ฟังนะครับกลัวถูกดุกลัวถูกว่าบ้างกลัวถูกให้เลิกเล่นโซเชียลมีเดียบ้างแต่คุณพ่อแม่อาจจะสังเกตอาการได้ครับคือคุณพ่อคุณแม่บางคนจะเห็นว่าลูกไม่อยากพูดถึงเรื่องโซเชียลมีเดีย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มีการเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากพูดถึงเรื่องเพื่อนคุณพ่อคุณแม่เริ่มไม่เห็นเขา ใช้สื่อออนไลน์ต่างๆแล้วหรือบางคนก็เห็นโทรศัพท์ข้อความขึ้นมาทางโทรศัพท์มีท่าทางตกใจมีท่าทางหวาดกลัวสัญญาณต่างๆเหล่านี้บอกได้ว่าเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างกับเรื่องทางออนไลน์เราอาจจะเริ่มเปิดใจครับว่าพ่อแม่เป็นห่วงพ่อแม่รู้สึกรักหนูนะและพ่อแม่คิดว่าหนูอาจจะกำลังเผชิญปัญหาต่างๆหนูสามารถเล่าได้พ่อแม่ไม่ว่าหรอก
ค่ะ คุณหมอคะแล้วนอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะเราจะปรึกษาใครได้อีกคะ
ครับ ครับบางทีคุณพ่อแม่จะเห็นว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณพ่อแม่จัดการไม่ได้นะครับจริงๆผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้นะครับมีทั้งจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นคุณหมอกุมารแพทย์ด้านพัฒนาการซึ่งสามารถให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาได้ก็สามารถติดต่อไปยังโรงพยาบาลใหญ่ๆครับคุณหมอเนี่ยก็จะช่วยให้คำแนะนำนะครับช่วยคิดวิธีการแก้ปัญหาดูว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างแล้วก็ช่วยการป้องกันปัญหาในอนาคตแต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่อยากไปติดต่อที่โรงพยาบาลครับการโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต1323สามารถโทรปรึกษาได้ฟรีตลอด24ชั่วโมงได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้รับความรู้เยอะเลยค่ะทั้งเรื่องของสถานการณ์ Cyber Bully ที่มีอยู่ในปัจจุบันค่ะแนวทางการรับมือและวิธีสังเกตอาการของคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณหมอแนทมากเลยนะคะ
ครับ
และสุดท้ายค่ะคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากคนที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ไหมคะ
ครับอยากจะฝากถึงคนที่กำลังตกเป็นเหยื่อของ Cyber Bully นะครับว่าท่านไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะครับการที่เราได้เปิดใจได้ระบายความรู้สึกในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราถ้าเรากำลังมีปัญหาเรื่องนี้นะครับอย่ารู้สึกเดียวดายโดดเดี่ยวนะครับปรึกษาใครสักคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่งทุกคนก็จะสามารถให้ความช่วยเหลือและก็ป้องกันไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขบนโลกออนไลน์ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพีทและคุณหมอแนทต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ